สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เอ่อ ผมมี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 เทคนิค ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคหรือเป็น เป็นอะไรนะครับผมโอ้โหมดเพียบเลยฮะ ก็คือ มันมีเจ้าเครื่องตัวนี้ครับผมที่ มีหลายคนนะครับผมที่ซื้อไปนะครับผมอันนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นน่าจะเป็นเวอร์ชั่นของจีนเพราะว่ามันถูก แค่เจ็ดแปดร้อยอะครับผม นะครับผมถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะประมาณสามสี่พันขึ้นนะครับ แต่แต่ของญี่ปุ่น เขาน่าจะกดตัวเนี้ยกด กดได้นะครับผมแต่เวอร์ชันของจีนเห็นหลายคนซื้อไปแล้วก็ บ่นว่า ปุ่มกด มันใช้ไม่ได้ครับผมนี่ฮะ ไอตัวนี้ตัวนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผมอันนี้จะเป็นของ Global นะครับผมนี่ตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ดูค่าแล้วอ่านค่ากันนะครับผม การ การปักลงไปต้องปักให้ถึงตัวไอ้ขอบทองทองนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ค่อยอ่านค่าครับผม จิ้มเข้าไปแบบแล้วค่อยอ่าน อันนี้ของ ของถูกลงมาหน่อยครับผมแต่ก็ ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ด้านนี้จะวัดค่าปุ๋ยนะครับผมไอ้ด้านนี้จะเป็นค่า พี เอช นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ระหว่าง สามตัวนะครับผมตัวไหน ค่าจะ ใกล้เคียงนะครับผม เอ่อสองตัวนี้จะ ตามที่ผมวัดดูค่าจะเสถียรกว่านะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับแต่วัด ความชื้น เอเอวัดค่าปุ๋ยนะครับผม ตัวนี้โอเคครับผม แต่สำหรับสองตัวนี้นะครับผมก็ วิธีวิธีจะวัด ความชื้นนะครับผมเพื่อนก็กด ก็คือกดค้างนะครับผมกดค้างแบบนี้นะแล้วก็ อ่านค่าอันนี้ก็ คือจะเป็น ค่าความชื้นนะครับผมนี่ฮะกดค้างไม่ใช่กดแล้วปล่อยแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ครับผม มันไม่เหมือนของแพงๆเขานะครับของแพงเขา เอ่อมันจะ น่าจะกดค้างได้นะครับผมผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ นี่ครับ สองตัวนี้จะ ค่าจะเสถียรอันนี้ก็กดค้างเหมือนกันครับผม นี่ความชื้นนะครับผมอยู่ที่ประมาณหกนะครับ นี่ฮะความชื้น โอเค ใกล้เคียงครับผมใกล้เคียงกันมาก เรามาดู มาดูเอ่อถุงถุงปลูกเมลอนกันนะครับผม ครับอันนี้ก็คือในในถุงปลูกเมลอนนะครับผมเดี๋ยวนี้วัดเอาตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็น ค่าปุ๋ยนะครับผมค่า สารอาหารที่อยู่ในดินนะครับผม ก็ไม่มากและไม่น้อยไปนะครับ จะออกออกทางน้อยด้วยซ้ำนะครับผม ถ้ามากมันต้องออกเป็น ออกสีแดงนะครับอันนี้รู้สึกจะน้อยไป ว่าฝนตกผมงดน้ำไปวันหนึ่งนะครับผม ดูค่า พี เอส นะครับ นี่ เรามาดูสองตัวนี้นะครับ โอเค โอเคประมาณหก หกจุด แปดนะครับผมประมาณ หกจุดแปด นะครับ เนี่ยผมใกล้เคียงกันมากครับสองตัวนี้นะครับผม แต่ตัวนี้มัน วัดค่า พี เอช มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับวัดค่าปุ๋ยนะครับผม นี่ถ้าจะเช็คดูความชื้นก็ กดค้างนะครับผม นี่ความชื้นเท่าไหร่ พอดีผมงดน้ำไปวันนึงครับฝนตกนะครับผมนี่ ความชื้นก็โอเค รู้สึกจะแห้งไปนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอ่านผิด โอเคไม่แห้งนะครับผมความชื้นจะโอเค เจ็ด ครับ วางหก หกจุดห้าความชื้น หกจุดห้า มาดูตัวนี้ นี่ อันนี้ก็ ประมาณ หกนะครับผมอยู่ที่หก นี่อยู่ที่หก นี่อยู่ที่ หกจุดห้า ใกล้เคียงครับผมสองตัวนี้จะใกล้เคียงกันมาก ค่า พี เอส เนี่ยขึ้นไปที่โอ้ ขึ้นไปที่เจ็ด เกินเจ็ดไปแล้วครับผม ตัวนี้ ตัวนี้จะเสถียรกว่าเพื่อนนะครับผม นี่ก็เจ็ด โอเคก็ใกล้เคียงครับผมใกล้เคียงกันมาก ครับ ก็สำหรับเพื่อนที่ซื้อไปแล้วบอกว่าปุ่มมันใช้ไม่ได้นะใช้ได้ครับผมแต่ต้องท่านต้องกดค้างไว้ไม่ใช่กดแล้วปล่อยนะครับผมอันนั้นก็คือวิธีใช้ไม่ถูกต้องนะครับผม วิธีใช้ที่ถูกต้องก็คือกดล็อกค้างครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ